โอมนะโมนมัสการพระครูอาจารย์เชิญท่านมาสู่พระครูทั้งหลายท่านได้เอ็นดูเชิญท่านมาสู่ตูข้าจะขอทำการจะขอปลุกเสกผูกทั่วมณฑลปลุกเครื่องทั้งนี้ปลุกนามอักขระอักษรท่วนทีปลุกร่างกายกายีทุกสิ่งนานาปลุกเนื้อปลุกหนังปลุกทั้งมังสากระดูกโลปาปลุกน้ำและเลือดให้เดือดขึ้นมาปลุกนามอักขระเออเออพระธรรมเลือลือเลือลืออันอยู่ประจำขอเชิญพระธรรมเสด็จเหินขึ้นมานะโมพุทธายะนะมะนะอะนอกนะกะกออนอะนะอะกะอังโอมิอามิมหิสุตังสุนะพุทธังอสุนะอะตังเมสติโกมังสุเลโสอปนาปะสุสุปิอัฏฐสิติอุวิสิเวอุโกกะโกนมามิหังพระพุทธังแผงฤทธิ์พระพุทธเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระพุทธังพระธรรมังแผงฤทธิ์พระธรรมเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระธรรมังพระสังฆังแผงฤทธิ์พระสังฆเจ้าให้ประสิทธิ์ประสิทธิ์ด้วยคุณพระสังฆังนามนังสมาโสยุตตโถยุตตถะแห่งนามะทั้งหลายด้วยเดชเดชะพระอาจารยเจ้าพึงหมายให้ชื่อวัตถุมงคลตะกรุดพยันเกาะเพชรรุ่นแรกรุ่นชาตรีขอให้เป็นเมตตามหาโชคมหาราชมหานิยมคงกระพันชาตรีมหาอดกันโรคภัยไข้เจ็บอนุปติฐานังอุตโยคโตอุทาหรณ์อันใดเป็นไปบ่มิได้สำเร็จด้วยเดชเดชะพระอาจารยเจ้าพึงหมายให้สำเร็จแล้วด้วยสูตรนี้นามะอัคระยันตังสันตังวิพึงพระเร